สำหรับในวันนี้จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในด้านเทวตานุสติกรรมฐานแต่ว่าการเจริญกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อฟังเรื่องของพระทารุจิริยะไม่แล้วก็ขอให้ถือปฏิบทานนั้นเป็นสำคัญว่ากำลังใจของท่านในสมัยที่บวช อยู่ในเวลาที่พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสมพันนามว่าพระพุทธกษกศสาสนาตอนปลายศาสนาเสื่อมใกล้จะเสื่อมที่สุดซึ่งบรรดาพระทั้งหลายพระภิกษุสมณเณรส่วนใหญ่ไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัยทั้งเจ็ดท่านตั้งใจประพุติสมณธรรม เวลานั้นความจริงพระพุทธเจ้าทรงปริิพานแล้วก็เหมือนสมัยนี้แล้วสองท่านผู้ใหญ่ต่างคนต่างก็ดีคือท่านที่หนึ่งสามารถบรรลุอรหัตผลได้ภายในคืนนั้นวันที่สองอีกท่านหนึ่งก็สามารถทำให้ได้พระนาคามีผลสำหรับอีห้าท่านก็มีจิตใจเหนียวแน่น <c oughs> ไม่ยอมละวิริยะอุตสาหะของตนไม่ยอมรับพัฒหาร <c oughs> ที่ทั้งสองท่านมาถาวายตอนนี้ก็เพราะว่าคิดว่าถ้าเราไม่ได้รบรรลุธรรมวิเศษเพียงใดเราจะไม่ยอมกินอาหารของใครเด็กขาดแม้ตัวจะตายก็ตามทีนี่กำลังใจอย่างนี้ระบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> เขาจริงจะได้คุณธรรมวิเศษไม่ใช่ว่ามันนั่งเวลาเจริญพระกรรมฐา,านแล้วก็มันั่งกลัวตายเห็นภาพนั่นเห็นภาพนี่กลัวโน่นกลัวนี่ถ้าอย่างนี้นานหน่อยบางทีอาจจะต้องผ่านพระพุทธเจ้าอีกประมาณทั้งยี่สิบองค์เศษจริงจะได้บรรลุอรหัตผลเป็นอันว่าขอตรนดาท่านพุทธาศาสนิกชนจำคำที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสก,กับพระพายะ เธอทารุจริยะว่าเธอเห็นรูปแลป้วเพียงพงจะเพียงสักจะว่าเห็นเห็นรูปแล้วอย่าสนใจในรูปเพราะรูปมันไม่เที่ยงรูปมันเป็นทุกข์รูปมันเป็นอนัตตาเนี่ยรามอาธิบายนะท่านกล่าวสั้นๆว่าเห็นรูปแล้วจนอย่าจงอย่าสนใจในรูปท่านพูดแค่นี้แค่นี้เองก็ปรากฏว่าท่านทารุจริยะสำเาร็จนาตาผล นิวันดาแต่พุทธศาสนิกนชนนี่ก็เช่นเดียวกันเราพอใจในธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งแล้วถ้าไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปถ้าพบองค์สมเด็จปจิิาสีที่มีนามว่าพระศีอาริยะเมตไตรคือระวังอย่าให้ใจของเรามันลงนรกเสียก่อน เมื่อนั้นพระสีอาิยเจ้าก็จะสามารถเทศให้แก่ท่านเพียงหัวข้อสันส้นๆท่านก็จะได้รู้มาผลเช่นเดียวกับท่านพาหิยะเมื่อทารุจริยะจงถือปฏิบัานั้นไว้สำหรับวันนี้ก็จะได้กล่าวถึงเทวตานุสติกรรมฐานคำว่าเทวตานุสติแปลว่านึกถึงความดีของเทวดา ตอนนี้เราก็มาต้องนั่งพิจารณากันว่าเทวดานี่มีดีอะไรที่เราจะต้องไปนึกถึงท่านคำว่าเทวดานี่แปลว่าประเสริฐดันั้นเทวดามีความดีหลายอย่างอย่างมีกายเป็นทิพย์ไม่เกิดไม่แก่ไม่ป่วยเวลาจะจะทำกิจการงานใดๆก็ไม่มีสุขสิ่งทุกอย่างสำเร็จเดิมแน่ของบุญ จะไปไหนก็ไม่ต้องใช้ภานะร่างกายไม่สุดโทมนี่เป็นความดีอันหนึ่งแต่ความดีส่วนนี้เป็นผลความดีที่เป็นเหตุที่ทําคนให้เป็นเทวดานั้นมีสองอย่างที่เรียกกันว่าเทวธรรมเ <c oughs> ทวธรรมแปลว่าธรรมที่ทําบุคคลให้เป็นเทวดาก็คือหนึ่งฮีริความระอายแกใจ,ใจสองโอตปะความเกรงกลัว คุณธรรมสองอย่างนี้ทําคนให้เป็นเทวดาได้แต่การอธิบายวันนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเพิ่งทราบว่าเราพูดกันในฐานะนักปฏิบัติไม่ใช่พูดกันในฐานะนักปริยัติคือเรียนหนังสือนักปฏิบัติกับนักปริยัติเราศึกษากันคนละทาง นักปริยัติหาความรู้รอบๆนักปฏิบัติหาความรู้เพื่อบรรลุมรรคผลเช่นนั้นวันนี้สำหรับเทวตานุสติกรรมฐานก็ยังขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านในแนวทางแห่งการปฏิบัติเทวตานุสติกรรมฐานนั้นมีธรรมสองอย่างคือหิริความอายโอตปะความกลัว อันดับแรกตอนต้นเราควรจะกลัวอะไรเราควรจะอายอะไรขอบรรดาท่านพุทธบริสัทธ์หนหลายองคคิดว่าการที่เราจะเกิดมาเป็นคนเนี่ยเราเกิดได้ด้วยอะไรที่ยังมีทร,รัพย์สินใช้สอยู่บ้างเราเราทำอะไรมาแล้วการที่เราจะมีปัญญาเนี่ยเราทำอะไรมาเวลานี้เราทำอย่างนั้นบ้างหรือเปล่า การที่เรเกิดมาเป็นคนได้โดยย่อกคือว่าหนึ่งเราเคยเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์มาแล้วสําหรับครวาวัสสาหรับเน่งเคยมีศีลบริสุทธิ์มาแล้วสําหรับพระเคยมีศีลสองรอยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์มาแล้วหนึ่งหนึ่งศีล <c oughs> เป็นปัจจัยให้เราเกิดเป็นมนุษย์มันเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสามสิบสองเหมือนมนุษย์ธรรมดาเขา นี่เราจะเป็นมนุษย์ได้เพราะศีลเราจะมีทรัพย์สมบัติเป็นเครื่องใช้สอยบ้างตามสมควรก็เพราะสายทานการบริจาคก,การให้ทานการถวายทานแกประสงค์การให้ทานแกบุคคลที่มีความเดือดร้อนการให้ทานแกสัตว์ประานเป็นปัจจัยให้เรามีทรัพย์สมบัติ ที่เราจะมีปัญญารู้จักความดีความชั่วได้ก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาอนนี้เป็นของไม่ยากคนที่เคยมีศีลต้องเคยได้รับการอดอบรมธรรมมาก่อนแน่นอนไม่เช่นนั้นจะมีศีลไม่ได้ <c oughs> นี่เป็นอันว่าทุนใหญ่เดิมของเราที่เราจะมาเกิดเป็นมนุษย์มีทรัพย์ศีนมีปัญญา ก็อาศัยคุณธรรมทั้งสองประการสามประการตานที่กล่าวมา <c oughs> หรือว่าหนึ่งเคยให้ทานจึงมีทรัพย์สินสองเคยมีศีลบริสุทธิ์จึงเกิดมาเป็นคนสามเคยอบรมธรรมมาแล้วจึงมีปัญญาตอนนี้ไปเราก็มานั่งใข้โซนเจริยาของเรา ว่าคุณธรรมที่ทําให้เรามาเป็นมนุษย์มีทรัพย์สิสนมีปัญญาเวลานี้มันครบ้วนหรือเปล่าถ้าหากว่าเรามีไม่ครบ้วนเราก็ควรจะอายอายใครอายตัวของเราเอง <c oughs> ว่าเราพยายามทําความดีมาเกิดเป็นมนุษย์ได้แต่ว่าเราทําลายความดีเดิมคือมีศินไม่บริสุทธิ์เราก็ต้องตกนรก เกิดเป็นเปรตเป,เปสุรการสยสติฉันใหม่กว่าจะมาเป็นมนุษย์ได้ก็น,นานเป็นการขาดทุนเรามีทรัพย์สินได้เพื่อการให้ทานถ้าเราขาดทานนบาร,รมีเกิดชาติหน้าเป็นคนจนเราก็ขาดทุนเรามีปัญญาเพื่อการอบรมธรรมแต่เวลานี้เราไม่สนใจในธรรมเกิดไปชาติหน้าเป็นคนโง่เราก็ขาดทุน อันดับแรกในตอนต้นเขามาันดาท่านพุทธศาสนิกชนอายตรงนี้ักหน่อยเนี่ดีไหมอายด้วยแล้วก็กลัวด้วยอายคิดว่านี่เราไม่สามารถจะสร้างความดีเท่าความดีเดิมเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วเราก็ยังไม่สามารถจะสร้างสภาวาให้เป็นมนุษย์คงเดิมได้เดิมหน้าการทําลายสินห้าประการข้อใดข้อหนึ่งเพียงข้อเดียวเท่านั้น ทำลายลงนรกได้สบายนลาจากนารกกว่าจะมาเป็นเปรตชั่วจะเป็นอสุรกายกว่าเป็นสติฉันนี่กว่าจะมาเกิดเป็นคนมันนานนักข้อน,นี้นอกจากอายแล้วก็คนกลัวจะกลัวด้วยหรือไม่หน้ากลัวนะควรจะกลัวก็เกิดมาทั้งทีกลับตั้งต้นใหม่เนี่ยมันสวยเต็มทีไม่ใช่ของดีของเด่นมันเป็นของเลว นี่นเมื่อเราอายความเราอายแล้วเรากลัวประเภทนี้แล้วเราก็ควรจะทํำยังไงควรจะส่งเสริมความดีเดิมให้มากยิ่งขึ้นไปเวลานี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วถ้าตายจากเป็นมนุษย์ไปเกิดในอบัยภูมิขาดทุนหนักถ้าตายจากมนุษย์มาเกิดเป็นมนุษย์ก็ยังชื่อว่าขาดทุนเพราะการลงทุนไม่มีกําไร ทางที่ดีเราก็ควรตายจากมนุษย์อย่างเลวที่สุดเราก็ควรจะเป็นเทวดานี่เราจะเป็นเทวดาได้ยังไงการให้ทานเราก็เป็นเทวดาได้ตามที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าทานนางสักโสทานนางทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์นี่การที่จะรักษาศีลเราก็เป็นเทวดาได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวาว่าศีเลนะสุขติยันติ ศีลเป็นปัจจัยให้เกิดบนสวรรค์ศีเลนะภูกะสมธาถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ก็มีพวกสมบัติมากสีเลนะนิพุติงยันติศีลเป็นปัจจัยเข้าพนิพันธ์ได้โดยง่ายนีทางกับศีลสองราการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงทรงตัวให้มัอย่าให้ขาดทุน แต่ส่วนที่มันขาดมาแล้วให้แล้วกันไปถือว่านั่นเป็นผลกำไรของความชั่วไม่ใช่ผลกำไรของความดีเป็นกำไรของความชั่วที่มันจะมัดตัวเราไปอบายภูมิแต่ถ้าว่าเราจะยอมไม่ได้เวลานี้เราทราบแล้วว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรปิมศาสดาสอนทางหนีให้เราไว นั่นก็คืออบรมใจในด้านสมถกรรมาฐานวิปสนา,ากรรมาฐานสมถกรรมาฐานเป็นวม,มบายสงบใจมีทั้งหลายมีทั้งสี่สิบแบบแบบใดแบบหนึ่งก็ได้เราชอบใจแบบไหนทําแบบนั้นวันนี้ว่ากันเรื่องเทวาตานุสติกรรมาฐานก็แบบของเทวาตานุสติกรรมาฐานเพื่อเครื่องไปจจาใจว่าเราเป็นคนขี้อาย อายความชั่วทุกอย่างถ้าเราให้ทานการสงเคราะห์ไม่ได้เราก็อายนรักษาศีลให้บริสุทธิ์ไม่ได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําใจของเราให้ทรงธรรมได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทําสมาธิให้ทรงตัวได้เราก็อายเราไม่สามารถจะทํำมิปัสนายานให้ทรงตัวได้เราก็อายถ้าเรากลายเป็นคนโลภ เราก็อายโลกถ้าเป็นคนมักโกรธเราก็อายโกรธถ,ถ้าเราเป็นคนหลงก็อายหลงหลงตรงไหนแล้วหลงตรงรูปแล้ฟังเรื่องท่านทาจะท่านทารุจริยะมาแล้วแล้วก็เรื่องนี้เป็นบทัฐานว่าองค์สมเด็จพระพิตรมานทรงตรัสว่าเมื่อเห็นรูปก็เป็นเพียงสักแต่ว่าเห็นอย่าสนใจ พราะรูปมันมีสภาพไม่เที่ยงรูปมีสภาพเป็นทุกรูปมีสภาพสลายตัวไปในที่สุดจอรูปคนรูปสัตว์รูปวัตถกุก็ไม่มีอะไรจรังยัง่งยืนคนเกิดก่อนเราตายไปไม่รู้เท่าไหร่ญาติของเราถ้าจะเสืบสาวเราเรื่องไปมีมากมายและเกินถอยหลังลงไปแต่ว่าที่เรารู้จักนั้นน้อยกว่าคนที่เราไม่รู้จักเพราะท่านตายไปนานแล้วเราจะไปสนใจอะไรกับรูป ใน,ในเมื่อเรามาศึกษาข้อนี้แล้วเพื่อความแน่นอนของจิตเราเกิดมาเป็นมนุษย์บพระพุทธศาสนาถ้าเราจะเกิดเป็นเทวัรดาแล้วก็ต้องกลับมาเกิดในเป็นคนแล้วก,กลับไปเกิดเป็นนรกเปลงนหน้าของวัตตะสงสารก็ไม่เป็นการสมควรควรจะป้องกันอบายภูมิเส้นเลยนั่นก็คือว่า เราหาทางอายพระพุทธเจ้ากล่าวว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไปใน่ามกลางต้องตายไปในที่สุดเราก็มาคิดถึงตอนนี้ว่าชีวิตตินสีของเรานี้จะตายเมื่อไรก็ได้เช่นพระทารุจาริยะ ให้กราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธ้รกับราดาพระทั้งหลายว่าช่วงเวลาบินาบายขององค์สมเด็จพระจอมไตรใยผมรออยู่นี่ผมรอไม่ได้ผมต้องตั้งใจจะไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรพประมาสัสดาให้ได้เพราะว่าผมไม่มั่นใจในชีวิตของผม แล้วก็ไม่มั่นใจในชีวิตของพระุทเจ้าว่าในช่วงระยะเวลาไม่กี่นาทีนี้ต่างคนต่างอาจจะตายคนได้เราก็ยังคิดถึงตัวเราเช่นเดียวกันว่าความตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมายจะตายเมื่อไรก็ได้ได้ก่อนจะตายเราก็ต้องแบกความดีบรรจุความดีไว้ให้เต็มอย่างน้อยที่สุดเราจะป้องกันอวัยวะมู้ไม่ได้ อันดับแรกก็มาพิจรารณาถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรนี่พระพุทธเจ้าสรงสอนให้เรารักษาศีลให้บริสุทธิ์ว่าศีลที่พระพุทธเจ้าสอนนี่ดีเลยชั่วก็ว่านั่งคิดเฉพาะครวาตพระนินว่าตามสิ่งของตนเมื่อการทำร้ายสิ่งกันละกันดีไหมเราฆ่าเขาเขาก็ฆ่าเรา เราตีเขาเขาก็ตีเรามันไม่ดีแล้วก็เลิกคิดในการที่จะวิฆ่าเงขงฆ่าคนและวิฆ่าเข็งฆ่าสัตว์ชีวิตของใครใครก็รักเกจากจจะคิดจะไม่คิดในฆ่าดวิฆ่าเข็งฆ่าแล้วจีกันน้อมไปในความเมตตาปราณีเสลจะทรงตัวได้เพราะอาศัยพรมีหารสีร่ประจําใจคือหนึ่งมีความรักสิ่งกนละลรกันเป็นปกติ สองสองสารสิ่งกะลรกันเป็นปกติสามไม่ฉาดิษยาสิ่งกะลรกันมีเพื่อนได้ดีพอยินดีด้วยสี่วเบขาเมื่อกรรมใหญ่เข้ามาถึงเพื่อนหรือถึงตัวเราอารมณ์จิตไม่หวั่นไหวยอมรับนับถือกฎของกรรมทำใจให้เป็นสุขที่ว่าเกิดมาในโลกมันก็ต้องเป็นอย่างนี้ ถ้าจิตเราสามารถทรงพรมิหารศีได้แล้วสินสุกิขาบทรับรองว่าไม่บกพร่องเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ฉะนั้นการที่รักษาสิ้นให้บริสุทธิ์ไม่ต้องไปนั่งไล่สี่ขาบทนั่งจับอยู่เฉพาะที่พรมีพรมีหารสีเท่านั้นคนถ้าเรารักกันเราสงสารกันแล้วก็ฆ่ากันไม่ได้ทำร้ายชีวิตกันไม่ได้ รักทรัพรักสินขโมยของเขาไม่ได้ยื้อแย่งความรักไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ดื่มสุรามีไรเพราะรักของสายคนที่อยู่ที่บ้านท่านจะเห็นว่าพระวิหารสีเป็นอาหารสําคัญสําหรับศินเป็นตัวเรียงศินให้บริสุทธิ์ในเมื่อบันดาท่านพุทธบริสแันหลายปรารบความตายเป็นปกติมีความคิดอยู่เสมอว่าชีวิตของเราจะตายเมื่อไรก็ได้ ไม่ประมาทในชีว an ิตคิดไว้เสมอว่าเวลาเช้ากินข้าวเช้าแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางวันมันจะตายซะก่อนก็ได้กินข้าวกลางวันแล้วอาจจะไม่ได้กินข้าวกลางคืนมันอาจจะตายก่อนก็ได้ไม่กินข้าวตอนเย็นนะกินข้าวกตอนเย็นแล้วอาจจะไม่ถึงเราหลับไปในเวลากลางคืนอาจจะตายก่อนก็ได้ดูท่านทารุจริยะ ฟังเทเจองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพอเดี๋ยวเดียๆท่านก็ตายนิพพานเพราะท่านเป็นอรหันต์ฟังแล้วไม่ทันจะจบเพียงแค่ว่าท่านกล่าวว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเท่านี้ท่านได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยปริสมีิทาย,ยานพระพุทธเจ้าทรงรับรองเพราะเมื่อกี้เวลามันหมดแต่ตอนท้ายก็ไม่มีอะไรทรงรับรองตอนนี้เท่านั้น เป็นนั้นว่าเราก็ต้องกำหนดจิตอย่างนั้นว่าเราจะแน่หรือว่าเราจะโย่ไปกี่วันเมื่อเราไม่แน่ใจก็สร้างความดีเข้าไว้ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระจอมไตรปรมาสารสันดาคือนับถือพระพุทธเจา้านับถือพระธรรมนับถือพระอริยสง์สหรับประสงนี่จะมาจำกัดลงไปเฉพาะพระอริยสง์ เพราะว่าท่านที่ยังไม่ถึงความเป็นพระอริยเจ้าในี่ไม่แน่นักบางทีท่าข้างนอกดีข้างในเสียถมถีไปใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระพุทธเจ้าคนดีพระธรรมคนดีพระอริยสงฆ์คนดีควอรเคารพนับถือไหมแต่เห็นว่าควอรเคารพนับถือก็ยึดท่านท่านันสามรายการเป็นสรณาคมคือเป็นที่พึ่งเอาจิตจับ ในบัพติคุณพระธรรมคุณแระสังฆคุณจะภาวน,นาว่าพุทธโธธร,รมโมสังโฆก็ได้หรือว่าพุทธโธคําเดียวก็ได้อย่างเดียวไม่ต้องธรรมโมสังโฆว่าพุทธโธแล้วก็ถึงธรรมโมสังโฆเองให้เกิดเกิดจำอยู่ในจิตสั้นดานเป็นปกติอย่างนี้ชื่อว่าท่านมีความเคารพในไตรสรนาคมทั้งสามรายการครบถ้วน เมื่อมีความเคารพในพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าเราทรงแนะนําว่าจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เราก็ตัดสินใจว่าเราจะยอมตัวตายดีกว่าสิงขาดยังไงยังไงเราไม่ยอมให้สิงขาดแน่นอนเป็นอนุว่าเราก็ทรงศีลบริสุทธิ์ถ้าทรงศีลบริสุทธิ์เพียงเท่านี้เป็นอน,นว่าคุณธรรมดังสามรายการคือหนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองครรัในระพุทธประธรรมระสงฆ์สามมีศิลห้าบริสุทธิ์สำหรับครวัตในต้องศินสิบพระต้องศินสองรอยี่สิบเจ็ดเพียงเท่านี้องค์สมเด็จไปชินสีบรมาศ,าศาสันดาสมมาสมุทธเจ้ากล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นประสูดาบันเพียงเท่านี้เราจะทําได้ไหมถ้าทําไม่ได้เราก็คนอายตัวเอง ว่าก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ก่อนจะเกิดมาเป็นคนเราเคยมีทางการบริจาคก,ก่อนจะเกิดมาเป็นคนจิตใจเราเคยอบรมธรรมยึดถือธรรมแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ถ้าคุณธทมเพียงสามประการเท่านี้ทำไมได้เราก็ชีอว่าเป็นคนที่น่าอายและน่ากลัวที่สุด อายความดีเดิมของเราก่อนเกิดแล้วก็กลัวอบา,ายภูมิที่จะต้องลงแน่นอนอัานี้การกระทำจิตอย่างนี้เพื่อความดีตามที่องค์สมเด็จเะชินวรบรมศาสดาทรงตรัสรว่าแค่ระโสดาวันยังไม่พ้นจากวัตาสงสารมึงก็ต้องเกิดเป็นเทวดากับคนลุภพรมสลับกันไป เพื่อหวังแต่กำลังใจให้เข้าถึงสุดของความที่สุดของความสุขคือพระนิพานก็จับเอาว่าธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระวิชิตามานที่เทศกับท่านทารุจริจิริยะเท่านพาหิยะว่าเธอเห็นรูปแล้วจงอย่าสนใจในรูปเพียงสักแตว่เห็นแปลว่าจงอย่าสนใจนี่หมายความมาขึ้นชื่อว่ารูปของเราก็ดี รูปของบุคคลอื่นคนดีเราไม่สนใจทั้งหมดเพราะว่าอะไรพระรูปเปนีนิจังหาความเที่ยงไม่ได้รูปเป็นทุกขังมีแต่ความทุกข์รูปเปรียณตาจะต้องสลายพังไปเราไม่สามารถจะทรงอยู่กับมันได้ตลอดกาลตลอดสมัยไม่ว่ารูปเราหรือรูปใคร,ร,รเต็มไปด้วยความโสกรปกสกรกโสโครกไม่น่ารักไม่น่าประคับประคอง สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราควรจะพิจารณาเะเห็นได้ไง่ายๆเพราะเป็นของไม่ยากแล้วก็ปฏิบัติตามพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าในมหาปฏิปฐานสูตร <c oughs> สิ่งทุกตอนของมหาปฐฏฐิปทานนสูตรที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรัสว่าเธอเห็นรูปกายแล้วจึงนึกว่ามีความรู้สึกว่าเป็น,นเพียงสักแต่เห็นไม่สนใจ แล,แล้วเธอจงไม่สนใจในกายกายภายในอกคือกายของเราเองด้วยเธอจงไม่สนใจในกายภายนอกอคือกายขเขาุคคลอื่นด้วยและก็ไม่สนใจในิทุกสิ่งทุกอย่างในโลกด้วยคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นทุกขังเป็นทุกสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เมื่อชีวิตสิ้นตักสายลงไปเมื่อไรเราต้องออกไปจากร่างเราคือจิตดังนั้นสมบัติของโลกสิ่งในสิ่งที่มีชีวิตจะไม่มีชีวิตไม่มีความหมายสําหรับเราขึ้นชื่อว่าการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจะไม่มีสําหรับเรามานุษย์โลกคนดีเทวโลกรูามโลกคนดีเทวโลกก็ด,าากกดีเราไม่ต้องการสิ่งที่เราต้องการก็คือพระนิพพาน อาราบรนดาท่านพุทธบริษัททุกท่านวันนี้เรื่องเิวตานุสติกรมฐานมองดูเวลาก็หมดแล้วก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้